สวัสดีค่ะ Gun Grand Family นะคะ วันนี้พาน้องแฝดมากินโอมากาเสะครั้งแรกค่ะ ที่ร้านคานิคินนะคะ มี 2 ราคานะคะทุกคน 999 บาท 12 คอร์ส แล้วก็ 1,399 บาท 14 คอร์สค่ะ คอร์สแรกก็เป็นน้ำอัญชันผสมโซดานะคะ ถ้าใครชอบก็บีบมะนาวลงไปได้นะคะ ตอนนี้เชฟก็จะแนะนำวัตถุดิบที่เราจะกินใน 13 คอร์สนี้นะคะ เชฟแนะนำนะคะก็จะมีปลามาไดนะคะ ท้องปลาแซลมอนค่ะ แล้วก็ทูน่าโอทาโร่นะคะ ส่วนที่มันแล้วก็อร่อยที่สุดค่ะทุกคน มีทูน่าอากามิ ซึ่งเป็นปลาเนื้อแดงนะคะ แล้วก็มีปลาฮามาจิ ก็มีหอยเชลล์นะคะ แล้วก็มีหอยปีกนก แล้วก็มีปลาหมึกโฮตารุอิกะนะคะ ซึ่งเป็นหมึกหิ่งห้อยญี่ปุ่นนั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็มีฟัวกรานะคะ ตับอ้วน มีหอยนางรมคากินะคะ ซึ่งเป็นหอยนางรมญี่ปุ่นนะคะ จะบอกว่าที่เชฟพูดมานี่คือเป็นอาหารที่เรายังไม่เคยกินเลยนะคน ก็จะมาลองวันนี้ค่ะ ตอนนี้ก็มาที่2คอร์สนะคะ เป็นหอยนางรมคากิค่ะทุกคน เชฟก็กำลังทำให้เราแล้วก็อธิบาย ก็คือไม่สามารถที่จะเปิดเสียงเชฟได้ เพราะว่ากลัวติดลิขสิทธิ์เสียง ซึ่งทางร้านเปิดเสียงเพลงนะคะทุกคน แม่ก็ตื่นเต้นนะคะ ฟังเชฟไม่ทันนะคะ เชฟบอกว่าเป็นน้ำที่ผสมส้มยูสุนะคะตอนนี้2คอร์สแล้วนะคะ เสิร์ฟทีละคนเลยค่ะทุกคน ตื่นเต้นมากเลยค่ะ นี่เขาบอกว่าให้เป็นการเปิดตุ่มรับรสนะคะ ไหนไหนพี่มา ไอ้จังเอาเข้าปากเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณแม่ก็มาเชียร์ลูกสาวกินนะคะทุกคน อันนี้ก็ให้จิ้มกับโซยุนะคะ ซึ่งเป็นซอสถั่วเหลืองของญี่ปุ่นค่ะทุกคน อันนี้คือกินได้สุดแล้วค่ะ 4 คอร์สแล้วนะคะ น้องกันกินเลยค่ะลูก กินเลยค่ะ ตอนนี้ลูกชายโว้ยให้ลูกสาวกินก่อนนะคะ โอ้โห กินเลยค่ะทุกคน คือคุณแม่มานี้คือจ่ายหัวละ 1,399 บาท ยังไม่รวมค่าเว้นนะคะทุกคน แม่ก็ search เน็ตโอมากาเสะนะคะทุกคน ร้านนี้คือราคาจับต้องได้ที่สุดค่ะทุกคน ต่อไปเขาก็ burn ให้มันสุกนะคะทุกคน เชฟบอกค่ะ 5 คอร์สแล้วนะคะทุกคน
หน้ามันเป็นหน้าฤดูใบไม้
เดี๋ยวพาไป ไปแน่นอนลูก
ปลาทูน่าส่วนของอากามิ
อ๋อปลาทูน่าสดนะคะ 6 คอร์สแล้วนะคะ ปลาทูน่าสดส่วนที่มันน้อยที่สุดแล้วก็อร่อยที่สุดค่ะทุกคน ต่อไปเขาก็ให้เราทำความสะอาดหลังมือนะคะ เขาจะเสิร์ฟที่หลังมือค่ะทุกคน แม่ก็ลุ้นให้ลูกสาวกินนะคะ ลูกสาวก็ค่อยๆกลัวหล่นค่ะทุกคน น่ารักมากเลย น้องก็กินได้นะคะ โอมากาเสะก็น่ารักมากเลยนะคะ เสิร์ฟทีละคนทีละคนนะคะ ตอนนี้เป็นคิวของลูกชายค่ะ ลูกชายกินปลาดิบไม่เป็นนะคะ แม่คาดว่าคุณพ่อจะได้กิน2คำเลยค่ะทุกคน ต่อไปก็เป็นคิวของแม่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
เสิร์ฟให้ทั้งซอสเมนไตโกะนะคะ แล้วก็จะเป็นซอสซีฟู้ด
มาแล้วนะคะทุกคน หมึกหิ่งห้อยญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้ก็9คอร์สแล้วนะคะ เป็นหอยเชลล์ญี่ปุ่นค่ะทุกคน
จะกินได้ไหมเนี่ย
จะกินได้ไหมเนี่ย
ทุกอันเลย
คนนี้จะกินได้ไหมนะ กินทุกอันเลย จะกินได้ไหมนะ ลองดู กินเลยครับ กินเลยครับคนเก่ง หอยเชลล์ญี่ปุ่นลูก มันเป็นหอยเชลล์ญี่ปุ่นนะลูก ไม่บีบเล่นลูกคนเก่ง อ่ะ ลองดูแล้ว กินไหมกินไหม ถ้าไม่กินให้พ่อกิน ให้พ่อ โอ้น้องให้พ่อ 10 คอร์สนะคะ ท้องปลาแซลมอนค่ะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน 11 คอร์สนะคะ หอยปีกนกค่ะทุกคน ลูกชายก็หยิบกินทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ หอยปีกนกก็จะเหนียวนิดหนึ่งค่ะทุกคน 12 คอร์สนะคะ อันนี้ต้องรับด้วยมือค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ลุ้นลูกสาวนะคะ ลูกสาวกินได้ค่ะ ส่วนลูกชายนี่ก็จะยากนิดหนึ่ง ครั้งแรกค่ะทุกคน ตอนนี้ลูกชายก็รับจากมือเชฟนะคะ น้องจะกินไหมเนาะ รอลุ้นกันต่อไปค่ะทุกคน คุณพ่อน่าจะได้กินอีกค่ะ คุณแม่ก็ถามคุณพ่อว่าเป็นยังไงนะคะ คุณพ่อ no comment ค่ะทุกคน 13 คอร์สแล้วนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่ลูกสาวไม่กินนะคะ คุณแม่ก็ได้กิน2ถ้วยเลยค่ะ 14 คอร์สสุดท้ายนะคะ เป็นของหวานค่ะทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ จบคอร์สแล้วนะคะทุกคน ถ้าอยากกินโอมากาเสะแนะนำร้านนี้เลยนะคะ ราคาจับต้องได้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย